สวัสดีค่ะ เบล พัชนีเภาชัย ที่ปรึกษาการขายจาก TOYOTA SHIN NONT อุดONTHani จำกัดค่ะ เป็นเหมือนกันไหมคะ บางทีเราไปซื้อของหรือขนของเราไม่อยากใส่ท้ายกระบะ เพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้น เบลมีฟังก์ชันลับที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบ รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เบาะหน้าเท่านั้นนะคะ ที่สามารถพับได้ เบาะหลัง Double Cab HILUX REVO ตัวนี้ของเราก็ยังสามารถพับได้ด้วยเช่นกันค่ะ พับง่ายสะดวกสบายแล้วก็มีพื้นที่ใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะเพียงแค่เรานะคะ ดึงสายตรงนี้นะคะขึ้นมานะคะ ยกเบาะขึ้นมาแล้วก็ปลดสายล็อกนะคะ เพื่อที่จะไปคล้องเหล็กด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ปิดตรงนี้นะคะเข้าไป ง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ ใช้แรงไม่เยอะด้วยนะคะ มาทดลองขับและสัมผัสฟังก์ชันอื่น ๆ ได้ที่ TOYOTA SHIN NONT อุดONTHani ถนนเลี่ยงเมืองหนองคายสกลนครทุกวัน เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เรายังมีรถรุ่นอื่น ๆ อีกมากมายให้ทดลองขับด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ